กราบสวัสดีครับญาติสนิทมิตรสหายแฟนรายการช่อง Arjak เก้าสิบ เอส ผมเจกกวนอูครับผมวันนี้อยู่ที่วัดประยุรวงศ์นะครับ อ่าผมอยู่ตรงทางขึ้นพระบรมธาตุเจดีย์นะครับของวัดประยูรนะครับอ่าเป็นมรดกยูเนสโกปี สองพันสิบสาม นะครับผมเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆ ขึ้นไปบนพระมหาเจดีย์ที่มีแกนกลาง แห่งเดียวในโลกนะครับเพื่อนๆ ไปกราบพระด้วยกันครับ ไปกันนะครับนี่เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆนะครับเข้าไปในนี้นะครับในมหาเจดีย์นะครับวัดประยูรนะครับสวยงามมากๆนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวไปด้วยกันกับเจกนะครับ ในส่วนของด้านในนะครับมหาเจดีย์นะครับวัดประยูรนะครับผม สวยงามมากๆเพื่อนๆ นี่เป็นไงครับ ตรงด้านนี้นะครับเป็นจุดกราบพระนะครับผม นี่นะครับด้านในมหาเจดีย์นะครับผม เป็นไงครับเพื่อนๆสวยงามมากทีเดียวเลยนะครับนี่
สาวก
ผมจะให้ดูยอดมหาเจดีย์นะครับ
ปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยะ
เห็นไหมครับเพื่อน
ยะปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ เรติปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยะติทังจะตาริปุริสยุคานิอาจะปุริสปุคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ นี่ ต้นต้น
เป็นภาพบรรยากาศนะครับการวนในเจดีย์นะครับ เรามาสวดตรงนี้นะครับ
ฝั่งนี้ฝั่งนี้ไม่ได้มอง
ขอพรพระนะครับแล้วก็วนสามรอบเดี๋ยวลอดออกนะครับขาออกลอดออก
ฝั่งนี้ หันไปทางทิศตะวันตกไม่ได้ต้องหันไปทางทิศตะวัน
นะมีพระกำลังให้ความรู้อยู่นะ
ถ้าเป็นถ้ำเป็นฐานสี่เหลี่ยมแล้วก็วาง นี่เก่ามาก ไปไปไปอยุธยาต้นรัตนโกสินทร์ ก็ดูนี้ดูไม่ออกว่าพระเก่าหรือไม่เก่าแล้วหมอนตะไลได้ลงเป็นชิ้นเนี่ยเกิดจากสงครามโลกก็เลยต้องหาอะไรติด
ข้อมูลแน่นๆกันไปเลยนะครับเพื่อนๆ
เข้าไว้นะลองจะได้หายจากโรคภัยไข้เจ็บเป็นที่มาของการลอด เออจะบอกให้ว่า เดิมทีเนี่ย ไอ้ถ้ำเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยการขโมยพระเข้ามาเนี่ยมันเลื้อยเข้ามานะมันไม่ได้คุกเข่าเข้ามานะครับเมื่อก่อนนี้เนี่ยความสูงกับความสูงของปากถ้ำเนี่ยสูงเท่ากับตัวนี้โค้งอันเก่าโค้งแค่นี้เอง แล้วไม่สามารถจะเห็นแสงข้างในได้เพราะเกิดจากอิฐใช่ไหมที่มันทับถมกันมาเป็นรอยบีๆเรามองดีๆจะเป็นหินสูงขึ้นมากองเป็นภูเขาเราตาแล้วที่เราเห็นเห็นไหมนะ มันมองไม่สามารถเห็นแสงได้แล้วก็ประตูตัวไอ้ซุ้มเนี่ยแค่ตรงนี้เองนะ ก็ตรงนี้ที่เขาปรับขึ้นตรงนั้นเนี่ยเขาปรับขึ้นให้สามารถเดินได้พอจะเดินได้ก็ก็จะได้รู้ว่าตรงเนี้ยของเก่าจะเป็นนี้จะมีห้องลับอยู่แล้วพอดีไฟมันขาดปกติไฟจะติดแล้วเป็นที่มาของการลอดพระบรมธาตุมหาเจดีย์อันนี้คือทั้งหมดในก่ออิฐถือปูนทั้งหมดไม่มีโครงเหล็กเลยโครงเหล็กที่มันมีที่หลังที่มาบูรณะเพราะว่าเราต้องการให้อยู่ชั่วลูกชั่วหลานชั่วเหลนไปเลยไม่ให้พังต่อไปและเจดีย์นี้น่าอัศจรรย์เป็นเจดีย์ที่ลอยน้ำทำไมถึงเรียกเจดีย์ลอยน้ำเพราะว่าเมื่อก่อนในการสร้างเนี่ยเขาสร้างในที่ดอน ที่สูงน้ำจะไม่มีการขังถ้าปัจจุบันเนี่ยน้ำมันขังเกิดจากเขาว่าเราไปปิดทางน้ำหมด แล้วก็ซึมคือก็ซึมก็กรมทรัพย์เลยมาจอดน้ำพุขึ้นมา ไอ้สาเหตุมันก็ตั้งเจดีย์ได้เกิดจากเขาว่า ใช้ซุงซุงที่นี่ก็จะแช่ในน้ำแล้วก็แช่ในทะเลเพื่อให้มันแข็งสังเกตจะปลูกจะไม่ขึ้นแล้วเขาก็จะปัก ปักแบบเตรียมภูเขาทองภูเขาทองเมื่อก่อนนี่ก็เป็นอย่างนี้แต่ภูเขาทองยิ่งทำยิ่งสูงก็ยิ่งสไลด์ลงคลองพดุงกระแสมันจะมีคลองแสนแสบนะพอดูตหลังก็ไปมาก็เลยต้อง ต้องกั้นครอบขึ้นมาเพื่อจะให้สูงขึ้นไปอย่างนั้นก็ทำมาก็สไลด์หมดของเราที่ตั้งอยู่เจดีย์ที่ชื่อจริงๆก็สร้างพร้อมกันกับวัดภูเขาทองคือสมเด็จเจ้าพระยาสร้างกัน อันนี้มาเสร็จในสมัยรัชกาลที่สี่ สมบูรณ์แบบ แล้วเป็นที่มาของการเราต้องการเพราะที่เราเห็นเนี่ยไม้เนี่ย เห็นเห็นในช่องนิดเดียวเห็นไหมแต่จริงๆก็ออกมาในไม้อยู่ข้างล่างที่กองใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะครับแต่นี้คือคือช่องไม้คือเจดีย์เนี่ย จะอยู่ได้เฉพาะแกนกลาง
เห็นไหมครับเพื่อนๆเป็นไม้ที่ยื่นออกมานะครับเห็นไหมครับ
ถ้าไม่มีแกนกลางเจดีย์ก็อยู่ไม่ได้ เหมือนจิตใจมนุษย์เราเนี่ยนะถ้าใจเราเขว เห็นไหมใจเราใจเราเนี่ยมันต้องนิ่งจิตมันพาไปกายมันกระทำนะพอจิตมันอยู่อย่างนี้พอจิตมันล้มเนี่ยกายโดนกายกายมันกระทำให้เอียงตามนะครับจิตใจเราต้องให้เหมือนกับแกนกลางเจดีย์ต้องนิ่งไม่เอียงซ้ายเอียงขวาต้องรู้ในซึ่งในเรื่องว่าเป็นสัจธรรมที่เราจะต้องว่าเชื่อหูไว้หูเหมือนกันใจต้องได้เหมือนแกนกลางถ้าไม่มีแกนกลางเจดีย์ก็อยู่ไม่ได้ ทุกที่เพราะเจดีย์นี่เป็นเจดีย์เดียวถ้าเป็นหนึ่งเดียวในโลกในประเทศไทยที่รับรางวัลยูเนสโก Award Excellence เป็นเจดีย์ที่มีแกนกลางสันนิษฐานว่ากรุงศรีอยุธยาเนี่ยแตกในพศ สองพันสามร้อยสามสิบสาม ช่วงเวลาเดียวแค่สามสิบสามกับประมาณสี่สิบปี มันก็ไม่ต่างกันเลยแสดงว่าแสดงว่ามันจะมีคนกรุงศรีอยุธยาลงเหลือเหลืออยู่ นะครับแล้วก็สมัยก่อนยังมีทาสไงเรามีทาสทุกประเทศเป็นเป็นทาสเลยสมัยก่อนจะไม่เลิกทาสการสร้างขึ้นมาก็เครื่องจักรใช้แรงงานคนทั้งหมดที่มีภาพที่เราเห็นแต่อย่างที่เรามาติดไว้ข้างบนเนี่ยนะครับคือเป็นภาพว่าจินตนาการภาพเก่าแก่ว่าการจะมามาเป็นไงเนี่ยเป็นเรือแม่น้ำเจ้าพระยาเห็นไหมไปเรามาไว้ข้างบนเราจะได้รู้ว่าที่มาแล้วก็เกิดจากหมอดิชนีบัตรเลยเข้ากรุงสยามครั้งแรก นะครับมาผ่าตัดพระเณรที่นี่ วงการแพทย์เกิดขึ้นครั้งแรกที่นี่แหละนะครับที่อยากจะให้ดูก็คือตรงนี้ อ่าแล้วติดไว้ปาก อันนี้ที่นั่งเรือมาในเรือสำเภาเรามีการค้าขายแล้วเมื่อก่อนบ้านเรือบ้านช่องเราเนี่ยจะเป็นใกล้ๆสวนแบบนี้ นะครับสังเกตดูนะครับเนี่ยมามาทางเรือนะครับวัดเรา นี่ก็ถ่ายจากฝั่งพระนคร วัดที่เทพอยู่นี้อันนี้คือวาดขึ้นมาเป็นคนนะครับอ่านี่นะหมอจิตบัตรเลยเข้ามากรุงสยามนี่เรามาผ่าตัดพระเณรที่นี่แหละ หมอจิตบัตรเลยมาเข้ากรุงสยามครั้งแรกมาผ่าตัดครั้งแรก คือเกิดจากการเฉลิมฉลองวัดปีสองพัน สองพันสามร้อย นะครับอ่าเจ็ดสิบเจ็ดสิบแปดนะครับ เปิดพระเนียงปืนใหญ่วัสดุดียิงมีผ่าตัดกันสดๆถามว่า วิวัฒนาการเกิดขึ้นการผ่าตัดเกิดขึ้นครั้งแรกที่วัดที่นี้แล้วต้องมา การอัญเชิญปืนมาโดยที่ไม่
ผมอยู่ที่วัดประยูรนะครับ ประยูรวงศ์นะครับผมนะ ผมพามาฟังข้อมูลจากพระคุณเจ้านะครับ เมื่อกี้นะครับ ได้ข้อมูลได้ประโยชน์ไปเยอะเลยนะครับ ผมนี่ตอนนี้เราก็มาวนเจดีย์กันนะครับ เพื่อขอพรนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามามุดโบสถ์ลอดออกกันนะครับ อ่านี่นะครับ เพื่อนๆบริเวณโดยรอบพระเจดีย์นะครับ ไม้ไม้นี่ก็คือกิ่งตรงนี้นะครับ กิ่งที่ยื่นยื่นออกมานี่นะครับ ที่พระคุณเจ้าบอกนะครับ ส่วนแกนกลางก็คือตรงนี้นะครับ ตรงที่กรมศิลป์เขามาใส่เหล็กไว้แล้วนะครับ ในตรงนี้เป็นแก่นกลางเจดีย์นะครับ ผม เพื่อนๆนะ ก็เดี๋ยวเราไปวนเจดีย์ด้วยกันนะครับ บริเวณโดยรอบนะครับ บริเวณโดยรอบนะครับ อ่ะนี่นะครับ นี่นะครับนี่นะครับ หลังจากเรา เดินวนมาได้สามรอบแล้วนะครับ พอสามรอบเราก็จะมาตรงจุดนี้นะครับ ตรงจุดที่พระคุณเจ้ามา อ่าอธิบายให้เราฟังเมื่อกี้ครู่นะครับเนี่ยตรงนี้ เป็นทางลอดออกนะครับเพื่อนๆ เป็นการสะเดาะเคราะห์นะครับ เป็นการลอดออกนะครับ ลอดออกทางด้านนี้นะครับ ด้านบนที่เราลอดก็จะมีพระพุทธอยู่ตรงด้านนี้นะครับ ผมนี่ นี่นะครับ ไปเดี๋ยวเราออกกันนะครับ ไปกันนะครับเพื่อนๆเราลอดออกนะครับ อ่า ผมจะเอาสิ่งไม่ดีทิ้งไว้ที่นี่นะครับ แล้วเอาสิ่งดีๆออกไปนะครับ เหลือแต่สิ่งดีๆออกไปนะครับ ลอดออกไปครับ นี่นะครับ ออกมาแล้วครับผม ผมออกมาแล้วครับผม นี่ผมออกมาแล้วนะครับ ผมอยู่ที่วัดประยูรนะครับ วัดประยูร อยู่ตรงตีนสะพานพุทธนะครับ ผมนี่ นะครับ วันนี้ที่วัดทางวัดได้จัดงานนะครับ ให้เข้ามากราบพระนะครับ เข้ามาที่มหาเจดีย์นะครับ ผมนี่ ตรงนั้นเป็นจุดให้อาหารเต่านะครับ ไปกันนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราไปเที่ยวกันต่อครับ มาที่วัดประยูรครับ มากราบพระในโบสถ์ครับ แล้วก็ขึ้นมากราบพระบนมหาเจดีย์นะครับ มาสะเดาะเคราะห์นะครับ มาลอด มาลอดพระมหาเจดีย์ครับ สะเดาะเคราะห์นะครับ ผม
ใส่กลางไปไว้
ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมมาทำบุญที่วัดประยูรนะครับเพื่อนๆตามมาทำบุญได้นะครับ
ดังนั้นญาติโย ม เมื่อเดินทางมาแล้วบางคนบางท่านก็จำไม่ได้
ผมที่วัดประยูรนะครับ แล้วก็ขึ้นไปไหว้พระมหาเจดีย์ได้นะครับด้านบนนะครับนี่อยู่ตรงนี้นะครับ
ว่าอาทิตย์อยู่ตรงไหนก็มาติดต่อได้ที่ประชาสัมพันธ์
ตรงนี้นะครับนี่คือพระมหาเจดีย์ที่ผมพาขึ้นไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ
ตอนนี้ก็จะได้ถวายเสียงปืน
เจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ